Hello, baby, don't you cry now. What's the time now? It's goodbye, my baby. Hold me in your arms just like you do.
กินตามรีวิวนะคะ วันนี้นะคะ มากินถึงย่านลำโพนนทบุรีว่าร้านพารวยบุฟเฟ่หกสิบเก้า
ชื่อ
บาทบุฟเฟ่ข้าวขาหมูนะคะ
เป็น
แล้วก็ขนมจีนน้ำยาราคานี้นะคะ
รา
รวมของหวานแล้วก็น้ำเปล่าฟรีให้ด้วยนะคะหมูเนี่ยมีทั้งเนื้อหนังไส้แล้วก็คากิเลยค่ะสามารถบอกแม่ค้าคนสวยได้เลยนะคะ
ขา ค่ะ
ถ้าอยากกินไข่นะคะ
คะ
เพิ่มฟองละ สิบ บาทขนมจีนก็บุฟเฟ่นะคะ
ค่ะ
มีทางน้ำยากะทินะคะ
มี
น้ำยาป่าตีนและก็แกงเขียวหวานค่ะ
ไก่
ทั้งหมดนี้นะคะ กินได้ไม่อั้นแล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วยวันนี้มากินนะคะ
วันค่ะ
ได้เจอพี่พีทอีทแหลกด้วย
ไอดอลเลยค่ะ
รับรองว่าร้านนี้แตกแตนแน่นอนค่ะเวลาเปิดปิดนะคะ
ค่ะ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ ปิดสี่โมงเย็นเสาร์อาทิตย์นี่คือปิดไวมากนะคะ
ตัน
เที่ยงก็หมดแล้ว อร่อยบอกต่อวันนี้นะคะ ร้านพารวยบุฟเฟ่ค่ะ